บทกวียามเช้า ตื่นมาอาบแสงแดดอุ่นๆในยามเช้า มาดูต้นไม้ร่าเริง ดอกหญ้าเต้นระบำ แสงแรกของวันเป็นยาอายุวัฒนะ เราเป็นมนุษย์สังเคราะห์แสง หนังกำพร้ากล่าวขอบคุณ ที่ได้รับวิตามินจากเทวสุริยัน ฉันได้มาและฉันกำลังจะไป ฉันไม่มีพันธนาการทางสังคม ทำตามหัวใจตัวเอง เพื่อตายไปจะได้ไม่เสียใจ ว่าทำไมไม่ทำเสียก่อนตายฉันเป็นทาสของความรู้สึก ที่ต้องการอิสระ ไม่ตกเป็นทาสของข้อกำหนดกฎเกณฑ์ เสื้อผ้าอาภรณ์ ที่หลับที่นอน อาหารการกิน ขอเพียงธรรมดาธรรมดา เป็นธรรมชาติ จะหลุดพ้นจากจิตอีกด้านหนึ่ง ที่เรียกร้องให้สะสม ให้อยากให้เอาเปรียบ เรามาจากธาตุก็จะกลับไปสู่ธาตุความว่าง สู่อากาศธาตุแสงแดดยามเช้า เริ่มส่องแสงแรงขึ้น หนังกำพร้ารับแสงเพียงพอแล้ว มนุษย์ที่สังเคราะห์แสงด้วยตัวเอง กล่าวลา เทพแห่งสุริยะ พบกันใหม่วันพรุ่ง ตราบเท่าที่ระบบอัตโนมัติแห่งการหายใจ ยังคงทำงาน สวัสดี